วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 73 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ ชะตาชีวิตคือสิ่งที่ปลูกจากการคิด ส่วนเรือนจำที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือการคิดของคนเรา ซึ่งทุกคนล้วนถูกคุมขังไว้ในนั้น คนมากมายสามารถจัดการผู้อื่นได้ แต่จัดการตนเองไม่ได้ คิดเปลี่ยนแปลงโลก แต่ไม่คิดเปลี่ยนแปลงตนเอง นี่คือข้อบกพร่องทางการคิด หากการคิดไม่สอดคล้องกับเต๋า ชะตาชีวิตย่อมไม่ดี อันที่จริง หากการคิดในสมองถูกต้องทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบ ก็ควรถูกต้องทั้งหมดด้วย หากผลลัพธ์ไม่ถูกต้องแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำมิใช่การเรียกร้องจากภายนอก แต่เป็นการสำรวจตนเอง ขอเพียงแก้ไขการคิดที่สวนทางกับเต๋าให้ถูกต้อง จึงได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องโดยไม่ต้องรอคอย ฉันรู้ว่าการปลูกหว่านความหวังสามารถนำมาซึ่งพลังที่ไม่มีวันหมดสิ้น เรื่องทางโลกที่ไม่แน่นอนคือความแน่นอน เมื่อมีความหวังในใจ หนทางข้างหน้าจึงไม่มืดมน ไม่หวาดกลัวมรสุม และไม่กังวลกับความคิดที่เหลวไหล อันที่จริง เรื่องราวมากมายที่ชีวิตคนเราประสบ ตัวปัญหามิได้ทำให้คนเราทรมาน แต่ความคิดที่ไม่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา และเกิดขึ้นไม่หยุดนั้นทรมานคนเราที่สุด ความหวังคือโล่ปกป้องปณิธานแรกเริ่ม เมื่อมีความหวัง คนเราจึงนิ่งและจดจ่อได้ เมื่อจิตมีสมาธิ ใจไม่วอกแวกทุกสถานที่ จึงเป็นทักษะจริงในการฝึกปฏิบัติ เมื่อมีสมาธิแล้ว จึงสามารถคุ้มกันการเดินทางเพื่อชีวิตคนเราได้ อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนแปลงความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือจิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เผยแพร่วันที่ 2192